สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์การแสดงผล ในรุ่นเล็กนะครับที่มีรหัสชื่อว่า DISP-A ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับชุดนี้เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ สำหรับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงผลด้วย เซเว่น Segment นะครับขนาด ศูนย์จุดห้าหก นิ้วนะครับตัวนี้ ศูนย์จุดห้าหก นิ้ว จำนวน สี่ หลักด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วในโหมดการทำงานพื้นฐานนะครับก็จะมี เหมือนกับรุ่นใหญ่ก่อนหน้านี้ที่มีขนาด สี่ นิ้วในรหัส ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็น โหมดการทำงานที่เป็น Modbus อาร์ ที ยู นะครับสื่อสารด้วยพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า ด้วยโปรโตคอล Modbus RTU นะครับหรือจะเป็น Memory Mapping นะครับ มี บี ซี ดี กับ Hex Decoder นะครับแล้วก็ ตัว Temperature Display ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู detail พวกนี้กันนะครับแต่สำหรับ ที่จะโฟกัสใน ในวันนี้ก็จะเป็น สอง โหมดด้านล่างนะครับซึ่งเป็นตัวที่เราอัปเกรด เฟิร์มแวร์เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นะครับก็จะเพิ่มโหมด Character ขึ้นมาแล้วก็ Raw Data Mode นะครับตรงนี้ก็จะคือส่วนที่ เราจะโฟกัสกันในครั้งนี้นะครับ สำหรับการใช้งานชิ้นนี้นะครับก็จะต้องใช้ ตัวแปลงนะครับอุปกรณ์แปลงสัญญาณจาก ยู เอส บี to อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ก็ถ้าอย่างในรูปก็จะเป็น Mini ยู เอส บี to อาร์ เอส สี่แปดห้า ในรุ่นกล่องดำๆตัวนี้นะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์ใดๆที่ท่านมีอยู่ก็ได้นะครับที่จะสามารถแปลงพอร์ตสื่อสารจาก Serial Port ของคอมพิวเตอร์ไปเป็น สี่แปดห้า เพื่อที่จะสื่อสารกับตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้ได้โดยจะทำงานร่วมกับตัวโปรแกรม เอ็ม อาร์ ที Setting Tool ของเราตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะทำการ ปรับเลือกนะครับ โหมดการทำงานต่างๆได้นะครับสามารถกำหนด Device ไอ ดี ของ Modbus Baud rate การสื่อสาร Stop Bit แล้วก็สำหรับเวอร์ชั่นที่เรากำลังพูดถึงขณะนี้ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองนะครับคือเวอร์ชันนี้ เดี๋ยวเรามาดู detail กันนะครับตัวที่เป็นตาราง Modbus Register แน่นอนละคือสิ่งที่เราจะใช้อ้างอิง ตอนที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ จะมีเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม Word Register ด้วยกันนะครับก็คือ Word ศูนย์ Word หนึ่ง แล้วก็ Word สอง นะครับแต่ละโหมดจะใช้แตกต่างกันไปนะครับบางโหมดก็จะใช้สอง Word บางโหมดก็จะใช้สาม Word อันนี้ต้องดูอยู่ที่โหมด ของการทำงานนะครับโดยที่ Word ศูนย์เนี่ยจะเป็น Display Command เขาจะมีใช้ในการ ควบคุมตำแหน่งการแสดงผลของจุดต่างๆนะครับ การเปิดปิดหน้าจอหรือการจะ ซ่อนหรือแสดงศูนย์ด้านหน้าหรือไม่แสดงเนี่ยนะครับ ก็เลือกเป็นถ้าต้องการเป็น full digit ก็แสดงเต็มทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail ในการควบคุม ส่วน word ที่ หนึ่ง และ word ที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อมูลละนะครับ จะเป็นข้อมูล Data นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นตัวเลข ศูนย์ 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 จนถึง เก้า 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 เนี่ยนะครับ หรือถ้าเป็นรหัส บี ซี ดี ก็จะเป็น ศูนย์ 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 จนถึง เอฟ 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 เนี่ยนะครับ ในโหมดแรกๆเนี่ยจะใช้แค่สอง สอง word นะครับ จะมีโหมดที่เพิ่มขึ้นมาก็คือโหมด Character กับ Raw Data Mode เนี่ยจะใช้ word ที่ สอง ด้วยนะครับในการควบคุมการแสดงผลที่เป็นข้อมูลนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดู detail ในในขั้นตอนของการทดสอบดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างถึงวิธีการในการส่ง command เข้าไปเพื่อเปิดจุดการแสดงผลแต่ละจุดเนี่ยนะครับ ว่าเราจะส่งคำสั่งอะไรออกไปอย่างไรนะครับ เรามาดูบทแรกนะครับ อันนี้ไปเร็วๆได้ เนื่องจากว่าเคยมีการทดสอบให้ดูแล้ว เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ ก็อ้างอิงจากรุ่นรหัสเดิมของ ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับ โหมดนี้ทำงานเหมือนกันก็คือโหมดการแสดงผลที่เป็น standard ของ Modbus อาร์ ที ยู นะครับ สามารถกำหนด ไอ ดี ได้ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สองสี่เจ็ด นะครับ ใช้ word ศูนย์เป็น Display Command แล้วก็ word หนึ่งก็เป็น Data นะครับ เราก็สามารถที่จะส่ง Data ตัวเลขการแสดงผลเนี่ยไปปรากฏบนนี้ได้โดยการเขียนข้อมูลเข้าไปที่ word ที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับตัวโหมดพิเศษที่เป็น Memory Map ไอ ดี หนึ่งถึงสิบหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดพิเศษที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้กรณีที่เรามีการต่อใช้งานอุปกรณ์หลาย ๆ ตัว แล้วเราต้องการที่จะอัปเดต Data พร้อมกันทีเดียวเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้โหมดนี้โดย หนึ่ง Display Device เนี่ยจะใช้พื้นที่ สอง word แล้วก็จะเรียงกันไปนะครับ โดยตัวนี้เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ อันนี้ก็จะสูงสุดได้ทั้งหมด สิบหก ตัวด้วยกันที่เราจะสามารถทำโหมด Memory Map ไอ ดี ได้นะครับ หรือจะเป็นอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็น บี ซี ดี Decoder ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสของการแสดงข้อมูลได้ตั้งแต่ก็จะปกติได้นะครับจาก ศูนย์ ถึง เก้า เหมือนเดิมปกติได้ในแต่ละหลัก แล้วก็เพิ่มเติมก็คือจาก A จนถึง F ตามรหัสของเลขที่ฐาน สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละหลักเนี่ยก็จะแสดงข้อมูลได้ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง F นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะใช้ word ที่หนึ่งนะครับในการเขียนค่าเข้าไปรูปของเลขฐาน สิบหก เนี่ยครับจาก ศูนย์ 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 จนทั้งถึง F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  นะครับนี่กรณีเคสที่เราที่ต้องการแสดงในรูปของเลขฐาน สิบหก ให้เราเลือกใช้เป็น บี ซี ดี Hex Decoder เนี่ยนะครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับเป็น temperature display mode จริงๆ โหมดนี้ไม่ได้มีหัว ตัววัดอุณหภูมิอยู่ในบอร์ดนะครับ เป็นเพียงแค่ การแสดงหน่วยด้านหลังนะครับ แสดงเพิ่มหน่วยในการแสดงผลเป็นองศา C เข้ามาที่ด้านหลังของตัว display ชุดนี้นะครับ แล้วก็ขยับตัวเลขออกไปด้านหน้า เพราะฉะนั้นตัวเลขจากเดิม สี่ หลักเนี่ยก็จะ แสดงผลที่เป็นตัวเลขได้เพียง สาม หลักนะครับ ยังคงสามารถกำหนดเลือกทศนิยมได้เป็นปกติเหมือนโหมดอื่นๆที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เป็นโหมดที่เราจะเพิ่มหน่วยองศา C เข้าไปนะครับ แต่ตัวเลขเนี่ยยังต้องผ่านการ write data เข้ามานะครับ write เข้ามาที่ word ที่ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่จะโชว์ ปรากฏเป็นตัวเลขออกมา อ่ะถัดมานะครับก็คือโหมดที่เราเพิ่มเติมเข้ามาที่เรากำลังจะพูดถึงสำหรับตัวเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ชุดนี้นะครับ ตัวนี้ที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือตัว Character Mode นะครับ กรณีที่ เราอยากจะส่ง ข้อมูลที่เป็นรหัส ASCII เข้าไปนะครับ ให้ตรงกับตัวอักขระที่จะแสดงได้นะครับ แน่นอนว่าด้วยข้อจำกัดของตัว เซเว่น Segment เองนะครับ ที่มีเพียงแค่ ขีดจุดตรงนี้นะครับ ได้อยู่ เจ็ด ขีดเนี่ยนะฮะ ก็จะไม่ไม่สามารถที่จะแสดง ตัวอักขระได้ครบทั้งหมดที่เป็นตัวของภาษาอังกฤษนะครับ จะได้บางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเทียบจาก map map ที่เราทำไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะมี A ตัวใหญ่ B ตัวเล็ก C ตัวใหญ่ C ตัวเล็กอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ ข้อมูลจากตารางตรงนี้มาทำการ แสดงผลได้นะครับ โดยข้อมูลที่เราส่งเข้าไปเนี่ยนะครับ โหมดนี้ จะใช้ Modbus Register ของ Word ที่ หนึ่ง และ Word ที่ สอง ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้ สอง Word สำหรับการเก็บข้อมูลที่เป็นตัว Data ของข้อมูลแสดงผลนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าการ เลือกโหมด Character เนี่ยนะครับ มันก็จะมีโหมดย่อยเป็น สอง โหมดด้วยกันก็คือ High Byte First กับ Low Byte First นะครับ ข้อมูล word ที่ หนึ่ง และ word ที่สองเนี่ยนะครับ Data มันจะเก็บลักษณะ หนึ่ง word เนี่ยจะเก็บข้อมูลได้ สอง digit ด้วยกันนะครับสอง digit อย่างตอนนี้เป็น สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ เป็น ASCII code ของตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ข้อมูลณตอนนี้ที่เราเก็บเนี่ย word ที่หนึ่งเนี่ยนะครับตำแหน่งที่เป็นตัว high byte หรือ byte ทางด้านสูงเนี่ยนะครับ เราเก็บเลขหนึ่งไว้ แล้วก็ถัดไปด้านต่ำ byte ต่ำเนี่ยเก็บเลขสอง แล้วก็ มา word ที่สอง เป็นไบต์สูงก็เก็บ สาม สี่ อย่างนี้นะครับ วิธีการเนี่ยถ้าเราเลือกโหมดนี้เป็น high byte first นะครับ ก็คือเริ่ม ต้นที่ byte high ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ start ที่ตรงนี้ จะเอาตัวนี้ออกมานะครับหนึ่งนะครับ ถัดมาก็คือสองเห็นไหมครับ แล้วก็สาม แล้วก็สี่ เพราะฉะนั้นรูปแบบการเรียง Data ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามทิศทางของลูกศรที่เราเห็น อย่างนี้คือ high byte first นะครับ ก็คือเอา ไบต์ด้านสูง มาก่อนนะครับ เริ่มอ่านจากไบต์ด้านสูง แล้วก็นำมาเรียง Data เข้าไปในตัวการแสดงผลนะครับ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันมันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโหมดของ low byte first นะครับ เจ้าตัว low byte เนี่ยแทนก็จะทำกลับกันนะครับ ก็จะเอา word ที่อยู่ทางด้านหลังมาก่อนนะด้านที่เป็นตัว low byte เนี่ยขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นถ้าณรูปนี้นะครับเราวางตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเดิมเนี่ยแต่เรากำหนดโหมดเป็นแบบ low byte first นี่นะครับ เราก็จะได้ สอง มาก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ สอง ก่อน แล้วก็มาเป็น หนึ่ง จากนั้นก็เป็น สี่ แล้วก็เป็น สาม นะครับ เหตุผลที่มีการปรับเลือกโหมดตรงนี้ก็เนื่องจากว่าอย่างเช่นการเอาไปต่อกับ พี แอล ซี ในบางโมเดลหรือบางยี่ห้อเนี่ยก็จะมีการเรียงลำดับรูปแบบที่บางครั้งก็บางโมเดลอาจจะเป็น High byte first นะครับ บางโมเดลก็อาจจะเป็น Low byte first เพราะฉะนั้นเราก็เลือกรูปแบบให้ตรงกับที่เราจะใช้งานนะครับ ข้อมูลมันก็จะได้ตรงกับความเป็นจริงนั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งยากในเรื่องของการเขียนโปรแกรม เราแค่เซตตัวลำดับของไบต์ในการเรียงให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เป็น character นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับว่าตัวอักษรที่แสดงได้ไม่ครบทั้งหมดนะครับ จะได้เฉพาะตามที่เห็นในนี้นะครับ การส่งรหัส ASCII เข้าไปที่นอกเหนือจากจากที่ปรากฏในตารางนี่นะครับ ที่เห็นตรงนี้ตัว Display ก็จะ blank ช่องนั้นไปนะครับ ถ้า map แล้วไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงกับค่าใด ๆ เลยในนี้เนี่ยก็ก็จะไม่มีค่าใดออกปรากฏออกมานะครับ ก็จะเป็นจอมืดๆในตำแหน่ง digit นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาสำหรับในเรื่องของการใช้โหมด Character นะครับ นี้ถัดมาอีกโหมดหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าโหมด raw data นะครับ โหมดที่เป็น raw data เนี่ยใช้วิธีการส่งรหัสการแสดงผลของแต่ละ segment เนี่ยออกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าเราอยากจะให้ segment ขีดตรงไหนติดดับติดดับเนี่ยให้เรามา map ลงมาในช่องตารางเนี่ยให้เรียงตามลำดับแบบนี้นะครับอย่างเช่นบิตศูนย์เนี่ยก็คือตำแหน่งขีดของที่ตำแหน่ง G นะก็คือขีดตรงนี้นะครับบิตหนึ่งคือตำแหน่ง F เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง mark ดูนะครับว่าเราอยากจะได้รูปแบบของการแสดงผลเป็นอย่างไรนะครับ ขีดที่อยากจะให้ติดให้ใส่เป็น หนึ่ง ขีดที่ไม่ติดก็กำหนดค่าเป็น ศูนย์ แล้วเราก็ convert ตัวนี้ออกมาเป็นรูปของเลขฐาน สิบหก ส่งออกไปนะครับให้กับตัวจอแสดงผลมันก็จะได้ตามรหัสขีดต่างๆ ที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบนี้ก็คือจะมีความยืดหยุ่นสูงสุด แต่ก็ต้องแลกมาว่าเราก็ต้องมากำหนดตัว pattern การแสดงผลเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในรูปแบบของการแสดงผลตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ทำสิ่งที่ช่วยลดเวลาในการแปลงรหัสโค้ดออกมานะครับ นั่นก็คือตัวที่ อยู่ในหน้าเว็บของเรานะครับ ตามละลิงก์นี้เลยนะครับ ตามลิงก์นี้เลยเราก็จะสามารถ เข้าสู่หน้านี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือหน้าตัวนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ย เราอยากจะได้แสดงผล ที่เป็นรหัส การแสดงผลของ เซเว่น Segment แบบใดเนี่ยเราก็คลิกเลือกไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะเราอยากจะให้ ตัวไหนติดขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นตัว E อย่างเงี้ยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับที่เราจะใช้ในการตัวเลขเนี่ยมันจะมีใช้ด้วยกันตั้งแต่รุ่น ดิส สี่ขีดร้อยนะครับ รุ่นนำ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือจะเป็น เอส อี จี ศูนย์ห้าหกเนี่ยของเราจะเป็นรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวเล็ก เอส อี จี ศูนย์ห้าหก แล้วก็เราจะใช้รหัสรหัสนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้คือตัว E นะครับ เราก็นำรหัสชุดนี้ไป ใช้ในการส่งข้อมูลไปให้กับ ตัว Display ในรูปของ raw data นี่ก็คือ raw data ก็คือข้อมูลในแต่ละ segment นี้เลยนะครับเนี่ย หนึ่งเจ็ด นี่ก็เป็นตัว F อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็จะเป็น สิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เราได้มากขึ้นนะครับ มากขึ้นนั่นเอง เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในบทโหมดที่เป็น raw data ก็จะมี high byte first กับ low byte first ลักษณะการเรียงลำดับไบต์ก็จะเหมือนกันกับที่ได้อธิบายไว้แล้วในในโหมดที่แล้วนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการ high byte ก็เริ่มจากด้าน high มา low นะครับ แล้วก็ high มา low แบบตามลูกศรนี่นะครับ หรือจะเป็น low byte ก็ ย้อนกลับมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็น รูปแบบทั้งหมดนะครับที่เป็นชุดแสดงผลชุดนี้